มารีวิวหนังเรื่อง Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับ เพิ่งไปดูมาเลยนะครับวันนี้ คลิปนี้พยายามจะไม่ spoil แล้วกันนะครับ คือผมเองเนี่ยก็เป็นแฟนซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้วนะครับ ก็ชอบดูหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้ว หนังซูเปอร์ฮีโร่ช่วงเนี้ยคือมันออกมาแบบ ก็ค่อนข้างเยอะนะ หลายๆอย่างก็เริ่มรู้สึก เอื่อมๆเบื่อซูเปอร์ฮีโร่แล้ว ก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยพล็อตเรื่องมันก็เริ่มแบบเดิมๆ มันเริ่มเป็นรสชาติเดิมๆของความเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับ แต่สำหรับ Spider-Man Across the Spider-Verse เรื่องนี้นะ ผมบอกเลยว่ามันเป็น รสชาติใหม่ของหนังซูเปอร์ฮีโร่เลยนะครับ อ่า ใหม่มากขนาดไหนก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าใหม่ฉีกไปเลยอะไรขนาดนั้นก็ยังเป็นซูเปอร์ฮีโร่อยู่ แต่ว่าความสนุกในการดูเนี่ยมันมันไม่ได้รู้สึกเบื่อหรือไม่ enjoy เล็กๆน้อยๆเหมือน เอ่อหนังเก่าๆอะไรเงี้ย เหมือนหนังเก่าๆที่เราดู สำหรับเรื่องนี้เนี่ย ดู ไม่มีเบื่อเลย หนังมันสองชั่วโมงกว่าๆเนี่ยดูไปเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย จบแล้วเหรอวะ มันแป๊บเดียวเองนะครับ ดูไปเนี่ยคือรู้สึกว่าเออ แป๊บเดียวจบแล้วอ่ะ ก็อิ่มอ่ะ ก็คือมันอิ่มแต่แบบยังอิ่มไปไม่สุดเลย มันอยากไปดูต่ออยากอยากดูอีกอ่ะ มันโอ้โหมันตาตึงใจมากเลยนะครับ เรื่องเนี้ย ใครยังไม่ได้ไปดูเนี่ยผมแนะนำว่าเรื่องเนี้ย ควรควรค่าแก่การดูมากเลยนะครับ ตัวละครนะครับเกวนเนี่ยเด่นมากเลยนะครับ ตอนแรกไอตัวละครผู้หญิงเนี่ย ก็แทบจะเป็นหนังของ เกวนเองเลยนะครับ ก็เล่าเรื่องของตัวละครนี้ออกมา ได้น่าสนใจนะครับ มีการแบ่ง part ของตัวละครแต่ละตัวเนี่ย ได้โอเคเลย เกลี่ยบทได้โอเคนะครับ ก็พอหมด part ของเกวนก็มา part ของไมล์เหมือนเหมือนสลับกันเล่าอะเล่าของเกวนเสร็จแล้วก็มาเล่าของไมล์พอจบ part ของไมล์พอเอามารวมกันทุกอย่างมันก็เลยแบบ ผสานกันได้แบบ เจ๋งมากเลยนะครับ ส่วนไอ้ตัวร้ายเนี่ยไอ้ตัวร้ายมันเป็นมนุษย์รูจริงๆปมของมันเนี่ยก็ ปมของมันก็ค่อนข้างเบาบางนะสำหรับผมอะแต่ว่ามันก็มันก็เท่มันเป็นตัวร้ายที่แบบ เท่ดีมันก็เข้ากับตัวพระเอกมากเลยนะครับไอ้ตัวร้ายเนี่ย คือสร้าง character อะไรหลายๆอย่างมาแบบเออนี่แหละมึงเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรคู่สร้างคู่สมกันเลยอะ ระหว่างตัวร้ายกับตัวพระเอกอะนะปมเขาไม่ค่อยเล่ามากก็มีแบบเล่าออกมาแต่ว่าไม่ค่อยน่าเห็นใจเท่าไหร่นะแต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องเห็นใจอะไรขนาดนั้นนะหนังแบบเนี้ยตัวร้ายมันออกมาให้เราดูสนุกขึ้นจริงๆนะครับถือว่าเยี่ยมเลยตัวร้ายเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบ โอ้โหน่าโกรธแค้นหรือว่าแบบชีวิตมึงอัปยศอะไรขนาดนั้น แบบ หนังซูเปอร์ฮีโร่ที่แบบคนดูแล้วชอบ ให้ตัวร้ายเนี่ยเป็นตัวร้ายที่แบบว่า ต้องโดนอะไรมาแบบช้ำใจมากเลย หรือว่าสูญเสียอะไรไปแบบร้ายแรงมากเลยกลายเป็นตัวร้ายนะ อันนี้มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ มันก็เป็นตามนั้นแหละ แต่ว่าการเล่าออกมา มันไม่ได้เล่าออกมาให้น่าเห็นใจอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าตัวร้ายตัวนี้มันสูญเสียไปเยอะไหมก็ ก็เยอะแหละ มันเลยออกมาเป็นศัตรูกับ spider man นะครับ แล้วเจ้าตัวร้ายตัวเนี้ย มันก็เล่าปมที่มาของไมล์ มอราเลส ให้เราได้ดูด้วยนะครับ ว่าทำไมไมล์ถึงได้เป็น spider man อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่า spider man เนี่ยใครจะเป็นได้ก็คือโดนแมงมุมกัดนะครับ แต่สำหรับไมล์เนี่ย มันแตกต่างจาก spider man ตัวอื่นๆนะครับ อืม ก็ชอบนะ ชอบ ชอบเนื้อเรื่องอันนี้ คือเล่าเนื้อเรื่องอันนี้ได้ ได้เจ๋งดีนะครับ การเกลี่ยบทของตัวละครก็ work มากนะครับ ตัวละครเก่าๆก็มีกลับมาให้เราได้คิดถึงนะครับ แล้วก็ตัวละครใหม่ๆไม่ต้องพูดถึงนะครับ แค่ในตัวอย่างเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะไปดูอะไรในหนัง spider man เรื่องนี้นะครับ เราจะไปดู spider man นะครับ แล้วก็หนังเนี่ยได้ยัด spider man ออกมาให้เราดูได้แบบโอ้โหเต็มอิ่มเลยนะครับ ก็คือถ้าจะดู spider man เนี่ยนี่คือที่สุดของ spider man แล้วไม่มี spider man อะไรจะแบบยิ่งใหญ่ได้มากขนาดนี้แล้วนะครับ เออดูดูกันให้เอียนไปเลยทุกจุดมีแต่ spider man นะครับ และ character ของ spider man แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แตกต่างในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้แตกต่างแค่ character ตัวนู้นเป็นอย่างนี้ตัวนี้เป็นอย่างนี้นะครับ แต่มันแตกต่างไปยันด้านภาพยันจักรวาลของแต่ละตัวเป็นยังไง มันก็เอา character ของจักรวาลนั้นนะมาเป็นอย่างนั้น อย่างอันเนี้ยมาจากจักรวาล comic เนี่ยมันออกมาให้เราเห็นก็คือเป็นจักรวาล comic ไปเลยอ่ะก็คือเป็นตัวที่เป็นแบบเป็น comic เป็นอะไรเงี้ยเลยอ่ะก็คือมันจะแตกต่างจากอ่า แต่เรื่องด้านภาพอ่ะก็คือมันจะแตกต่างกันไปเลยอันเนี้ยเจ๋งชอบมากเลยนะครับ อืม Easter egg เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ Easter egg เนี่ยอื้อหือหายห่วงเลยครับเรื่อง Easter egg ก็ใครชอบหนังแนว Easter egg เนี่ยเรื่องเนี้ยแบบ ดูแล้วอิ่มอิ่มอกอิ่มใจเลยนะครับอืมซัดเข้าไปเต็มสองลูกตา Easter egg เก็บมาให้หมดเก็บยังไงก็ไม่หมดครับ Easter egg มันเยอะมากมันเยอะตั้งแต่แบบ แทบจะต้นเรื่องไปยันจบเรื่องมันก็ยังไม่หมดเลยนะครับเป็นหนังที่ดู Easter egg แล้วโอ้โห อิ่มกับ Easter egg มากเลยนะครับ อ่าส่วนด้านภาพเนี่ย ด้านภาพก็หายห่วงนะครับอย่างที่ดูตัวอย่างไปนะครับด้านภาพมัน เรียกได้ว่ามันมีลูกเล่นด้านภาพเยอะมากมันเปิดมิติใหม่แห่งแอนิเมชันเลยก็ว่าได้นะครับ หนังมันจะทำคล้ายๆสไตล์ comic มานะครับก็คือเอาภาพคล้ายๆเราอ่านการ์ตูน comic อะไรพวกเนี้ย คือมันผสมผสานกันออกมาได้ลงตัวมากเลยนะครับแต่ละจักรวาลเราได้ดู เอ่อสไตล์ภาพต่างๆกัน ที่หนังพยายามสื่อออกมาให้เราดู โหเรียกได้ว่า เต็มอิ่มมากๆเต็มอิ่มด้านดนตรีก็โอ้โหมัน เฮ้ยพูดแล้วขนลุก ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันมันเยี่ยมจริงๆอ่ะหนังเรื่องนี้เยี่ยมจริงๆนะครับ ด้านเนื้อเรื่องก็ หลักๆจะเล่นประเด็นครอบครัวนะผมไม่รู้ว่าทำไมหนังช่วงนี้นี่เล่นประเด็นครอบครัวกันบ่อยเหลือเกินนะตั้งแต่หนัง Fast and the Furious แล้วนะครับ อืมก็เน้นครอบครัวเป็นหลักนะครับจริงๆก็เริ่มเอียนกับคำว่าครอบครัวแล้วนะแต่มันก็ดูน่ารักอบอุ่นดีนะครับสำหรับใครที่คิดว่าจะดูเรื่องนี้ไหมก็ แนะนำนะครับไปดูเลยครับไม่เสียดายเงินแน่นอนนะครับเรื่องนี้ผมให้แบบ ให้คะแนนแบบ ถ้ามีร้อยก็ให้ร้อยเลยไม่รู้จะติอะไรเลยอ่ะมัน มันดีมากๆจริงๆมันผมชอบมากๆอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเลยนะผมรู้สึกว่าโอ้โหผมไม่ได้ดูหนังที่ เรียกได้ว่า เต็มอิ่มยิ่งใหญ่ inner อะไรแบบนี้นานมากแล้วนะครับก็คือผมเองก็ชอบ Spider-Man อยู่แล้วนะครับหลังจากที่ Spider-Man ภาค No Way Home นะครับที่ดูไปอ่ะ อันนั้นก็คือไปดูในโรงแล้วก็เต็มอิ่มเต็มที่แล้วนะอันนั้นคือ first แรกอันนั้นคือ first ความรู้สึกครั้งแรกนะครับที่ไปดู Spider-Man แล้วรู้สึกเต็มอิ่มมาก็คือ No Way Home นะครับ อืมตัวละคร Easter egg อะไรออกมาโอ้โหบอกตรงน้ำตาจะไหลพอมาเรื่องนี้นี่เรียกได้ว่าอื้อหือ เต็มอิ่มเข้าไปอีกอื้อหือมันมัน อืมสำหรับคนที่ชอบ Spider-Man อยู่แล้วยิ่งดูมันรู้สึกยิ่งรักยิ่งขอบคุณสำหรับ ทุกๆอย่างที่ทำให้ Spider-Man ได้เกิดมาแบบแบบอย่างนี้ให้เราได้ดูอ่ะผมรู้สึกอื้อหือ เต็มอิ่มมากๆไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะอืมก็ไปดูกันนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และนี่ก็เป็นรีวิว ภาพยนตร์ครั้งที่สองของผมนะครับยังพูดติดๆขัดๆอยู่ก็พยายามจะฝึกพูดให้เก่งๆนะครับ มีอะไรแนะนำกันก็คอมเมนต์กันได้นะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและนี่เป็นทั้งหมดสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ